นี่ออกจากฝั่งมาครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงหมายแรกแล้ว เป็น ซังปลาทูเก่า เดี๋ยวเช้านี้นับเช้าเล่นปลากุเลาก่อน วันนี้อากาศดีแต่เช้าเลยครับเดี๋ยวลอง เทสหมายกันดูก่อน
ตัวแรกเลยหน่อย
ถึงแล้วครับหมายซังปลาทู หมายสวยน้ำนิ่ง
แล้วเห็นตอนกินพอดีเลยด้วยเจอ
เจอ บอกเฮ้ยติดแล้ว
เมื่อวานมันกินหัวบนเนี่ย แต่มันหมุนอยู่ในนี้แหละยังไม่ได้นั่นเท่าไหร่
โดนแล้ว
แล้วใช่ไหมใช่
ใช่แล้วโดดแล้วหนึ่งตัวตัวแรกมาแล้ว
แล้วที่โดนโดน
มาแล้วครับมาแล้วครับ โดนแล้ว
โดนอุ้ยกัดไม่โดน
โดนอยู่
โดนเอา คู่เลยครับถึงครับเดือดเช้า
โอ้มาแล้ว
เดือดเช้าเลยเดือดเช้าเลย
เช้าเดือดแต่เช้าหมายแรกก็โดนเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
หมายแรกก็โดนเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
แต่เช้า กัดเหยียดสุดเลย
หย่อยอย่ามัวลีลา
ก่อนไว้ถ้าเกิด จับแล้วจะไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
ไม่มันมีโกโปรแล้ว
สวยๆด้วย
มีโกโปรแล้วมันมีโกโปรแล้ว
ขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว อย่าลีลาเร็วรีบทำเวลา เช้า โกโปรมันถ่ายไปแล้วเดี๋ยวแบ่งไฟล์เอา
ตกไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
นี
ถ้าน้าต้นบอกตกไม่เป็นนี่มึง
่ เห็นหน้าอาจจะคุ้นเลยอ๋อเลยก็ได้ครับแล้วแต่ทองสุก
<laughs> ผมก็นึกตอนแรกผมนึกว่าลงกับหลังโท
ก็เลยจะไม่ไปใช่ไหม
แบบ เอาไป อยากลอง
จุดเล็กๆกับจุดโศก
ไม่ครับ30 โลไม่
ไอ้อย่างนั้นก็ยังพอทน
ถ้าโศกนี่
มาโศกตัวจิ๋วจิ๋วก็
40-50 โลอ่ะ
ไอ้น้าต้นนี่กลุ่มผมเขาเรียกว่าสัง
และมือเปิดประเดิมเลยแน่
คือคนเรียกปลาเลยอะ
สายผมอะ
คนนี้เปิดตัวส่วนผม
สิกุลตาตกก่อน
มาชอบเรียกปลาให้เพื่อน
ปลาทองใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
แกวิ่ง วิ่งข้างนอกเลยนะ
ครับ
แต่เป็นไม่ได้เข้าห้องรวมเลยแต่เป็นแบบ ที่มันเก่าๆแล้วอะตึกร้างอะ
ครับ
นั่นแหละครับ วิ่งแค่สองที่เองวิ่งแป๊บเดียว15 นาที อยู่โซนนั้นอะวิ่งแต่ข้างนอกนะน้ำข้างนอก
พาตกน้ำตื้นๆ
โดนนะ
ที่กัดเหยียดช้า
สายวิ่งเลยอ่ะ
คือเรากัดเหยียดช้านะเปล่า ปล่อยเลย
ปล่อยหน้าดูเลยนะคุณ
หน้าพื้น
โดนนี่แหละพระสังไม่ขันขาดคำ
นี่ทำไมไม่โดดวะ
โอ้ยสายสวยสายสวยถ้าอย่างเงี้ย
บางทีไปเจอพวก
สวยไม่โดดด้วย
ฟุตอะ
ไอ้จันโลอ่ะดูคันดูคัน
วิ่ง เรื่อยๆเรื่อยๆ ตลอด ถึงฝ่ามือไหมพี่ คุณอะ
ใหญ่
อีกแล้ว ฮะ
สวย
นิดนึง
เหรอเดี๋ยวไปใช้ผมไม่รู้จะใหญ่เปล่าไม่รู้นะ
ใช่
อ่ะเบาจังวะ หลุดแล้ว
อีกแล้ว
เรียบร้อยอ่ะยังอยู่
อยู่ไหม
ยังงงๆอยู่
ช่วงไก่เยอะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับตอนนั้นมีตอนนี้ไม่มีใช่ช่วงหนาวช่วงไก่ยังอยู่ อยู่นะเป้าอยู่ หย่อยเราสองคนแล้ว
คือเราหนักตัวเดียว
สวยด้วยอุ้ยเกือบไป หลุดพอดีลงเรือ
หมูนี่แหละใช่
ดีนะไม่ปล่อยลงน้ำ
ไม่หนาวครับอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่ามันอยู่ที่ไหน มีอยู่แล้วครับลองหรือเปล่ามันลงบ่าย ต้องรอให้บ่ายเรา
ที่มันเรียบแต่ลมมันแรง
ฮะมีขึ้นด้วยครับ
มีขึ้นด้วย
มีขึ้นมีลมเลยครับ เมื่อวานวันนี้เข้าเลย เมื่อวาน
อยู่เว้ยอยู่เว้ย เฮ้ยตัวแรกมาแล้วเว้ย ตัวแรกของหยอย โอ้ยมาแล้วโว้ยมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายรูปใครเลยสักรูปเลย
ไหนบอกขอรอดก่อนเนี่ย้
รอดแล้วเว ย
เอาให้รอดก่อน
เออใหญ่ขอรูปนึงครับ
ได้ครับ ถ่ายปลาไว้ฝากที่บ้านหน่อย
นี่ไงโดนบ้างสิ
แล้ว
อุ้ยสายสวยตัวนี้
โดนแล้ว
ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่ เบรกหวาน โอ้ขึ้นหน้าน้ำมาเลย
สายสวยไว้ก่อนเราอะ ต้องบอกสายสวยไว้ก่อน
ไม่แว่แล้ว ใจเย็นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ได้สายอยู่นะน้ำหมุนขนาดนั้น
ปรับเขาให้
น่ะสายสวยสายสวย
เดียวกัน
โอ้ย
ไหน
รอดหมดแล้วก็ไม่สนุกเลยสิคันนี้
<laughs> รอแต่เช้าเลย
<laughs> รอดแต่เช้าเลย
ตู้กับข้าว
เนี่ยนะเป้าช่วงหน้าฝนนะถ้าไป
โอ้แล้วตัวที่สองของหย่อยก็มาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทันขึ้นเรือนับไม่ได้นะครับ
ใช้ใหญ่ใช้ใหญ่ ใช้ใหญ่เกี่ยวหางวะเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ยพันสาย
โดน
มาแล้ว
พันสายต้นวะครับ
ใช่ใช่ อยู่ไหนโอเค
ยกเลยเรียบร้อย
สายเดียวกันเลย
ร้อย
โอเคมาแล้วเดี๋ยวเลือดไปให้
มาแล้วครับกับข้าวครับกับข้าว น้ำเดือดน้ำเดือด
ข้าว
ข้าวครับกับข้าว โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ดูนะครับ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลากุเล
หน้าหนวด
ปลามีหนวด
ปลากุเล
ใส ตรงหน้า 0.8 ตีไปช่อนคราวที่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ตีได้ไม่ค่อยได้ระยะเท่าไหร่เลย
นั่นแหละ
โดน
โดนเขาแล้ว
เจอฝูงอะ
อยู่หัวเรือครับหัวเรือทะแยงเนี่ยโอ้ยสายสวยด้วย
โอ้โห
โดดโดดโดด
สายสวยสายสวยโดด
โดดโดด
โดดมีโดดโอ้ยโดดโอ้
โอ้โหโดนจ่อหน้าเรียบร้อย
พวกแล้ว
ยลุ้นจนได้
มีพวกแล้วอยู่ครับ
โอ้ ยปล่อยข้างเรืออีกแล้ว
ปล่อยปลาข้างเรือ
อุตส่าห์เลี้ยงอย่างดีแล้วนะยืนเล่นแล้วนะ
ปล่อยปลาข้างเรือจ้ะ แม่หัวเรือซ้ายมือเนี่ย ตรงๆเลยครับ
เอาเนี่ยไม่ประหยัด
ปลาใหญ่ไม่
ตามปะวะ ไม่ตามเหรอ ตามปะวะ ไม่ตามเหรอ สองรอบแล้ว
บ่นอะไรบ่นอะไร
สองรอบแล้ว
บ่นอะไร
สะดุดสองรอบแล้วไม่ตาม
อยู่
โดนอีก
แล้ว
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 ออกแล้วออกแล้วอยู่ตรงนี้
อยู่แล้ว ตัวนี้อยู่แน่นอน
อยู่
ตะกี้ก็ตาม
สูงนะ
ฝูงอยู่นั่นนะครับหัวเรือฝั่งซ้าย
เอาเลย
เอาเลยพี่
เอาละครับ
ตีใส่อย่างเดียว
เอาเลยครับผมพี่ตรงนี้
เอาเลยครับผมตกทุกวันผมสายจะไปเปะนะเป้าแล้วเกมมั้งแล้ว
ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ก็ค่อยสแกนเอา ไม่ซีเรียส
แล้วยังไงเดี๋ยว
นี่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 
โอเค
อ่ะโอเคครับ
หาแล้วโอ้ยมีน้ำหมุนน้ำบานมาแล้ว ครับตัวนี้นะครับ
เต็มคำครับ
เต็มครับเราก็
เฮ้ย
โอ้โห
ยกเลยนะครับตัวนี้นะครับหลังจากเมื่อกี้หลุดนะครับผ่านไปไม่ถึง1
ยัง
นาที
ใสสุด
กัดอีกแล้ว ครับ
เดือดเดือดเดือดเช้าเช้าเดือด
นี่ขนาดไม่เช้ามากด้วยนะ
สบายใจ
หลับเลย
ดูเช้ามาฟิตนะขับรถมาห่อเลยนะปี๊ดฟาดปี๊ดฟาด
ไ
ได้พักเต็มที่
ด้พัก
แต่คนเดียวอย่างเงี้ย ตบแบนปั๊บเดียวนะปี๊ดปาดปี๊ดปาดขับรถ
นี่เฮียไม่โดน
โดนแล้ว
สาม สาม
เป็นฝูง
เรียบร้อย
โลย
เลยเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยนะ
ไหน
วิ่งเนี่ย
ตามมาใช่ไหม
ใช่ตามมันฝูง5-6 ตัวแบบ
อย่
จริงๆวิ่งกันฟูๆอย่างนี้เลย
เราใช่ไหม
าตกใจก็ตีดิก็ตีลงไปสิอย่าเพิ่งตกใจสิ
ตึ๊ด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 มาเฮ้ยโฉยเฉยไม่ติด5-6 ตัววิ่ง
อย่าโดด
มาแล้วมาแล้ว
สามกะทีแรกไม่โดนอุ๊บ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 
เรียบร้อยสายสวย
สามสายสวยๆโทษนะพี่
เอาเลยจ้า
ยอด
ครับ สายสวยๆ
ครับ ข้าวครับกับข้าว
อันนี้ได้กับข้าวแน่